ท่อสี่หุนมีขนาดเท่าไหร่ คุณอาจใช้มันจริงอยู่ทุกวัน แต่คุณรู้หรือไม่ว่ามันขนาดใหญ่แค่ไหน วันนี้นะคะเราจะพามาเปรียบเทียบและเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนเลยค่ะ ท่อสี่หุนหรือหนึ่งทับสองมีขนาดเท่ากับ สิบแปด มิล ขนาด สิบแปด มิล เหมาะสำหรับระบบน้ำประปาภายในบ้าน และระบบน้ำดื่ม น้ำดี น้ำทิ้งขนาดเล็ก เช่น ท่อแอร์ ส่วน หก หุนมีขนาดเท่าไหร่ ไปดูกันเลย หก หุนหรือสามทับสี่มีขนาดเท่ากับ ยี่สิบ มิล ขนาด หก หุนเหมาะสำหรับการเดินท่อน้ำดีที่ต้องการแรงดันเพิ่มมากขึ้น นี่เลยค่ะ สามารถดูขนาดตัวเลขได้ที่ข้างท่อได้เลย หากลูกค้าต้องการใช้ท่อ แนะนำว่าให้ระบุเป็นนิ้วหรือเป็นมิลให้ชัดเจน เพราะว่าขนาดท่อเรานะคะ มีหลากหลายขนาดนะคะ แล้วก็ในการใช้งานแต่ละอย่างจะใช้ขนาดท่อไม่เหมือนกันค่ะ หากลูกค้าสนใจสั่งซื้อท่อ พี วี ซี ติดต่อได้ที่ ศูนย์ หก สาม หก แปด หก สอง เก้า ศูนย์ ศูนย์ เลย